สวัสดีครับผม มาชมสวนมะนาวครับ มื้อนี้ก็เป็นมะนาวที่พื้นบ้านของที่ผมขยายไว้นะครับ ก็เป็นมะนาวแป้นแบบตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ เป็นมะนาวแป้นเล็กๆ ก็แซ่บหอมครับ ใส่ส้มตำ รสชาติจะออกหอมๆ นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็ตามมาดูได้เลยนะครับ ก็ส่วนนี้เป็นมะนาวอีกแบบหนึ่งนะครับ คนละสายพันธุ์ ก็แป้นเหมือนกัน เปรี้ยวหอมเนื้อบางครับ ก็แซ่บพี่น้อง ใส่ลาบงัว ลาบไก่ก็ได้ครับ เป็นหลายอย่าง กับบ่มีหยังครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ก็ไอ้นี่มันเหลืองฝนนะครับ ฝนตก ฝนตก พื้นดินหลวมครับ ก็ถือว่าน่าจะรอดฝนนี่อยู่ น่าจะบ่ตกละโลกนะครับ ชมบรรยากาศไปครับ คลิปนี้ก็ลาทุกท่านก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชมบรรยากาศชิลๆ ก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย